ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกำหนดแนวทางแก้ปัญหาแข่งรถยนต์และรถจักรยานยนต์บนทางสาธารณะซึ่งอยู่ในพื้นที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะรวมถึงเตรียมดำเนินคดีย้อนหลังกับผู้กระทำความผิดที่มีหลักฐานชัดเจนค่ะ จุดตรวจจุดสกัดบริเวณถนนสายสองพื้นที่รับผิดชอบของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการป้องกันและปราบปรามการแข่งรถยนต์และรถจักรยานยนต์บนทางสาธารณะ นายกิติพงศ์กิติขจรผู้อำนวยการฝ่ายรักษาความปลอดภัยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเปิดเผยว่าที่ผ่านมาพบปัญหากลุ่มรถยนต์และรถจักรยานยนต์จำนวนมากรวมตัวขับขี่แข่งกันบนถนนสายที่สามภายในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเชื่อมต่อกับถนนบางนาตราด เจ้าหน้าที่พยายามผลักดันและตั้งจุดสกัดจุดตรวจรวมถึงเตรียมดำเนินคดีย้อนหลังกับผู้กระทำผิดที่มีหลักฐานชัดเจนประมาณกว่า ยี่สิบ คันนะคะ ทางด้านพันตำรวจโทกันชวิทย์โพประสิทธิ์พนักงานสอบสวนชำนาญการพิเศษสถานีตำรวจภูธรท่าอากาศยานสุวรรณภูมิยืนยันตำรวจจะกวดขันจับกุมโดยใช้อำนาจตามคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องดำเนินคดีขั้นเด็ดขาด นอกจากนี้ก็จะเร่งสืบสวนหาข่าวเกี่ยวกับการรวมตัวของกลุ่มวัยรุ่นควบคู่ไปกับการตั้งจุดตรวจจุดสกัดและนำระบบกล้องวงจรปิดเข้าตรวจสอบผู้กระทำผิดอย่างเป็นระบบมากขึ้นค่ะ